ข้อ 7 นะคะ ถ้าเส้นตรงที่ผ่านจุด K 7 และ -3 -2 ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด 3 2 และ 1 กับ -4 จงหาค่า K นะ ก็ไม่ต้องตกใจเขาบอกว่าตั้งฉากใช่ไหม ถ้าตั้งฉากมันก็เกี่ยวข้องกับความชันถูกปะคะ เมื่อเกี่ยวข้องกับความชันเราก็กำหนดเลยนะคะ ให้อันนี้เป็นจุด A จุด B จุด C แล้วก็จุด D เลยนะ จุด C แล้วก็จุด D นะ เอาละค่ะ เราก็บอกว่าวิธีทำนะกำหนดเลย A ก็คือ K 7 เพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปเขียนสัญลักษณ์ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องบรรยายเยอะนะคะในการใช้สัญลักษณ์แทน B ก็คือ -3 กับ -2 แล้วก็ C ก็คือ 3 2 แล้วก็ 1 กับ แล้วก็ D ก็คือ 1 กับ -4 นะให้หาค่า k ใช่ไหม แสดงว่าจุดที่ผ่าน AB เนี่ยจะต้องตั้งฉากกับจุดที่ผ่าน CD ถูกไหม เพราะนั้นเราจะไปหาความชันของ AB แล้วก็ความชันของ CD ให้มันตั้งฉากกัน ไปหาทีละตัวหาตัวนี้ก่อน ทำไมถึงตั้งฉากกันได้มันต้องคูณกันได้ -1 ใช่ไหม ไปหา AB ก่อน AB ก็คือให้อะไรเป็น x 1 y 1 x 1 y 1 ก็เป็น x 2 y y 2 ใช่ไหมเราก็แทนค่าเลย y ลบ y 1 เพราะนั้น 7 ลบกับ y 1 ลบ y 2 เพราะนั้น 7 ลบกับ -2 ก็จะกลายเป็นบวก 2 ต่อไป k ใช่ไหม k ก็จะเป็น k ลบกับ -3 เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นบวก 3 เราจะได้ว่า 7 บวก 2 เป็น 9 9 ส่วน k บวก 3 มันคือความชันของ AB ต่อไปเราไปหาความชันของ CD นะคะ คือ CD ตรงนี้ลบก่อน CD คือจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ให้อันนี้เป็น x 1 y 1 แล้วกัน x 2 y y 2 เป็นจุดที่ 2 เราก็ใส่เลย y 1นะคะ ลบกับ y 2นะคะ y 1คือ 2 ลบกับ y 2ก็คือ -4 เขียนบวก 4 นะคะ ต่อไป x 1นะคะ ลบกับ x 2ก็ต้องเป็น 3 ลบกับ 1 อันนี้2บวก4เป็น 6 3ลบ1ได้ 2 เพราะนั้น 2 3 เป็น 6 เราจะได้แบบนี้สองอันนี้มีความสัมพันธ์คือตั้งฉากกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากเส้นตรง A B มันจะต้องตั้งฉากกับเส้นตรง C D ใช่ไหมคะ แล้วเราจะได้ m ของ AB ต้องคูณกับ m ของ CD แล้วต้องมีค่าเท่ากับลบอะไรเอ่ยลบ1ถ้ามันตั้งฉากกันเราจะได้ค่านี้นะคะเพราะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเอาอันนี้แทนลงไปนะ3ก็แทนลงไปสำหรับอันนี้แทนค่าเลยค่ะด้วยการเป็น9ส่วน k บวก3คูณกับ MCD MCD ก็คือ3ใช่ไหม แล้วจะต้องมีค่าเท่ากับลบ1แก้สมการ คูณกัน3 9เป็นเท่าไหร่คะอันนี้คูณกันได้นะข้างบน3 9เป็น27 27แล้วครูก็จะย้ายอันนี้ไปคูณกับลบ1ได้เลยไหมได้ก็จะเป็นลบ k ลบ3เอาลบ1คูณไปเลยนะแล้วก็จะใส่ พอได้อย่างนี้เสร็จครูก็ย้าย k กลับมาลบ3ไม่ได้ย้ายนะคะแต่27อ่ะจะย้ายไปหาลบ3นะพอนี้ย้ายไปก็กลายเป็นลบ27เพราะนั้น k ก็เท่ากับลบ30นะคะ k ก็คือลบ30นั้นโจทย์ให้หาอะไรเอ่ย โจทย์ให้หาจงหาค่า k นั้นถ้าจงหาค่า k ก็แปลว่าเราหาเสร็จแล้วนะข้อนี้ นะคะ